สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้เราจะมารีวิวเปลี่ยนจอของ oppo A5 2020 นะคะ อันนี้เป็นตูดชาร์จตัวเก่านะคะของ oppo A5 2020 นะคะ ซึ่งมันชาร์จเข้าช้ามากนะคะ แล้วก็ตูดชาร์จหลวมติดติดดับดับๆนะคะ เวลาที่เราเสียบสายชาร์จเข้าไปเนี่ย มันจะหลวมนะคะ มันจะไม่เข้า เราต้องขยับขยับหรือว่าปิดๆนะคะ มันถึงจะเข้า ตอนนี้ได้ทำการเปลี่ยนตูดชาร์จตัวใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตูดชาร์จตัวเก่ากับตัวใหม่เป็นยังไง อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ นี่เปรียบเทียบให้ดูนะคะ ระหว่างตูดชาร์จเก่ากับตูดชาร์จอันใหม่นะคะสองตัวนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ สังเกตได้ว่าเสียบสายชาร์จไปปุ๊บ มันจะไม่หลวม ชาร์จเข้าไม่ต้องบิดตูดชาร์จเลยนะคะ นี่นะคะ เข้าเลย นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากเปลี่ยนตูดชาร์จนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ